ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน
สวัสดีค่ะ เราอยู่กันที่รายการปักหมุดจุดอินเทรนด์เย้ เย้ขอเสียงหน่อย เย้ เดี๋ยวให้คนตัดใส่ไง เสียงมา สวัสดีค่ะ นี่อยู่กับนุ่นนะคะ ภาณิศา อุดมเรืองเกียรติค่ะ ก็วันนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัดระยองค่ะ เราอยู่กันที่ศูนย์เรียนรู้ป่าวังหลังค่ะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อของกินกันแล้วก็จะไปกินก๋วยเตี๋ยว หยอกๆค่ะ แล้วตอนนี้นะคะนุ่นก็อยู่ที่ศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์โดยสถาบันปลูกป่าและระบบนิเวศปตท.ค่ะ ก็ที่นี่นะคะอยู่ที่จังหวัดระยอง สิ่งที่ต้องเตรียมค่ะ คุณผู้ชมมีไม่กี่อย่างก็คือถังออกซิเจน หน้ากากและเวทสูทค่ะ เราจะไปดำน้ำกันค่ะ ไปเลยค่ะ หยอกๆค่ะ ก็ที่นี่นะคะ กิจกรรมที่มีก็คือจะเป็นกิจกรรมการดูนก คุณผู้ชมเคยดูนกไหม ถ้าไม่เคยนี่ก็เป็นครั้งแรกของนุ่นเหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าไปตามมาเลยค่ะ ก่อนจะไปดูนกนะคะ เรามาเช็คความรู้กันหน่อยดีกว่าค่ะ ว่านกที่ตัวเล็กที่สุดคือนกอะไร
ฮัมมิ่งเบิร์ด
เป็นคำตอบที่พักสักครู่ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ นกฮัมมิงเบิร์ดเป็นนกสายพันธุ์ที่เล็กที่สุดในโลกนะคะคำถามต่อไปค่ะ นกที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือนกอะไรคะ
นกกระจอกเทศ
ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่จุดลงทะเบียนกันดีกว่าค่ะ
Okay.
ตามมาเลยค่ะไป ค่ะตอนนี้นุ่นก็อยู่ข้างในแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่จะให้คนมาลงทะเบียนกันเข้าไปดูนก ข้างหลังก็จะมีแบบว่ามีมาเป็นครอบครัว แล้วก็มีมาเป็นแก๊งเพื่อนๆด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปลงทะเบียนข้างในดีกว่าค่ะไปตามมา
ก็จะเป็น mission ของวันนี้ค่ะที่เราต้องทำกันในกิจกรรมใช่ว่าเราจะไปเจอนกอะไรในพื้นที่บ้างเนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นแบบทดสอบของเรา
อ๋อมี mission ด้วย อ๋อ อันนี้ก็คือ
จะเป็นภาพตัวอย่างใช่ค่ะ
ประเภทนกที่มีตรงนี้อ๋อ
จะพบบ่อยในพื้นที่ค่ะ
ดูดิทุกคนคะ ได้แผ่นกิจกรรมมาเขาก็จะให้กล้อง อันนี้ก็จะเป็นกล้องส่องทางไกล เนี่ยค่ะทุกคนส่องเข้ามาก็จะเห็นหน้านุ่นอยู่ตรงนี้เห็นปะ เร็ว โอเค ค่ะตอนนี้นะคะนุ่นก็อยู่กับพี่นนท์นะคะเป็นวิทยากรของที่นี่ค่ะสวัสดีค่ะพี่นนท์
ครับสวัสดีครับ
พี่นนท์เวลามองก็มองลงมาหน่อยนะคะพี่อย่าถ้ามองผ่านไปอาจจะมองไม่เห็นหนู
อ๋อเพราะอะไรครับ
เพราะว่าดูสัดส่วนหนูกับพี่สิคะโอ้ยโอเคค่ะพี่นนท์หนูอยากให้พี่นนท์แนะนำกิจกรรมที่นี่หน่อยคร่าวๆ
อ๋อ อ๋อสำหรับกิจกรรมที่เราอยู่กันในวันนี้นะครับคือกิจกรรมภายใต้สัปดาห์แห่งหลักสูตรนะครับก็จะเป็นเรื่องของ กิจกรรมดูนกนะครับ
ค่ะ
วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องของการ ดูนกเบื้องต้นผ่านอุปกรณ์ที่เรามีให้ยืมตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวนี้เป็นกล้องส่องทางไกลนะครับแล้วก็จะมีคู่มือดูนกสำหรับการจำแนกนกด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ
กล้องส่องทางไกล ค่ะ นี่เหรอคะ
สมุดกิจกรรมนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะต้องมีการจดบันทึกนกที่เราจะเจอในวันนี้ด้วยและสุดท้ายพอเราเดินเส้นทางดูนกนะครับเราก็จะต้องไป
ค่ะ
ทดสอบกันว่าวันนี้เราสามารถจำแนกนกได้หรือเปล่า
อุ๊ยเอาแล้วพี่นนท์คะอย่างที่เกาะอยู่ข้างบนอันนี้คือนก
ครับ นี่ครับเปิดหนังสือคู่มือดูนก
นกเมืองไทย
ใช่ก็คือนกโพระดกธรรมดาครับ
อ๋อโพระดก
ใช่ครับ ถ้าสังเกต
ไม่เป็นไร
ถ้ามองดีๆจะเห็นว่าเหมือนเขา
ค่ะ
รอบตาเขาจะเป็น
นี่ให้กล้องดูหน่อย
ใช่รอบตาเขาจะเป็นสีเหลือง
นี่ค่ะตะกี้ที่เราเจอตัวแรกของวันจริงๆตัวที่สองของเขาแหละแต่ตัวแรกของนุ่น นี่
<laughs>
นกโพระดกธรรมดาเจอหนึ่งตัวค่ะ อยู่บนยอดนู้นไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่า อยู่บนยอด เส้นทางวันนี้ค่ะก็คือระยะทางประมาณ
1 กิโลครับ
1 กิโล
ใช่ครับก็
ใช้ปกติจะใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงคะ
ประมาณชั่วโมงครึ่งครับ
อ๋อ
ครับผม
กำลังดี ตอนนี้ แดดมาแล้ว แต่ว่าอากาศที่เราอยู่ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมก็คือเย็น
อืม
สบายๆแต่คิดว่าถ้าแดดขึ้นก็คือน่าจะ เริ่มร้อน นี่เราเจอ อีกตัวแล้วค่ะเป็นนกสีดำๆอยู่ริมน้ำตรงนู้นนี่ขออนุญาตส่อง ปากสีขาวเป็นปากยาวแล้วก็แบบลำตัวยาวคืออันนี้คือสีดำล้วนเลยที่นุ่นเห็นนะ แล้วก็ข้างๆเนี่ยมีสีน้ำตาลมีสีขา ใช่ไหมสีขาตอนนี้อยู่ข้างๆ นั่นหมาโทษโทษโทษเฮ้ย
เล่นไม่พักเลย
สับลง <laughs> นี่อันนี้คือ
ตัวไหนครับคิดว่ามันคล้ายตัวไหนครับพอเปิดมาหน้านี้เราต้องเลือกอีกว่ามันคือตัวไหน
อันนี้ปะคะไม่ใช่
ใช่ครับใช่ครับอันนั้นนะครับ
ใช่เหรอ อุ๊ยสงสัยเราต้องเปลี่ยนอาชีพเป็นนักดูนกเลย นกที่เจอตะกี้นะคะคือนกอ้ายงัว
ไม่ใช่อ่านผิดอัน
อ้าวมันมีสองอันเหรอ
นี่ครับเนี่ยไม่เขียนตรงนี้
มั่วเลยอย่าเนี่ยตอนแรกมีแววแล้ว
อุตส่าห์จิ้มถูกตัวนะครับแต่ไปอ่านอีกตัว
มีแววแล้ว
มีแววมีแวว
ไม่เราต้องผิดพลาดเพื่อที่จะเรียนรู้ค่ะคนแววล่วงเนี่ยค่ะ
แววลุ่ง <laughs>
นี่ตะกี้นกกาน้ำเล็ก ก็อาจจะได้น้ำเล็กน้อยหน่อยใครให้หิวน้ำก็อันนี้ก็จะไม่เหมาะก็ให้ไปหากาใหญ่กินเอา
อ่า ใช่ ดอกสีส้มนะครับดอกสีส้มใช่อยู่ฝั่งขวา
อ๋อเห็นแล้วหูเนียนมาก โอ้โห สีเขียว ตรงแก้มเขามีแบบสีเนื้อเนื้อหน่อย ใช่ไหมคะ
ใช่
หนูมองถูกไหม
เขาน่าจะหันหลังอยู่
ใช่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 
แต่มีจังหวะที่เขาหันหน้าลองดูสิ
มองนานมากกว่าจะเจอ เนียนมากน้องคือสีเขียว แบบว่า ถ้ามองไม่ดีคือแบบว่ากลืนไปกับใบไม้เลยค่ะทุกคนแล้วก็ตรงแก้มเขาก็จะมีแบบว่าแต้มสีน้ำเงินนิดนึงอ๋อ อยู่ไกลอยู่นะจากจุดที่หนูยืนอะ แล้วพอเขายืนตัดกับดอกสีส้มอะมันเป็นแบบคู่สีอะสวยดี เจออีกตัวแล้วค่ะนี่เดี๋ยวอธิบายให้ว่ามัน มีลักษณะ ยังไง อ้าวไปไหนแล้ว ฮัลโหล
ไปแล้วครับ
เดี๋ยวหนึ่งสอง เราต้องมองตาเปล่าก่อนอ้าวไปไหนแล้ว
มันไปแล้ว
มันไปแล้ว
แล้วมันสีอะไรครับมองทันไหมครับ
ทันค่ะตะกี้ทันก็คือตรงขนหน้าอกจะมีสีเทาๆครีมๆแล้วก็ตรงก้นมีสีส้ม
เป็นสีอะไรบ้าง ลองดูไหมครับ
ได้ฮะนี่หรือเปล่านะ
เหมือนไหมครับ
เนี่ยตะกี้ที่เห็นคือตัวนี้ค่ะคุณผู้ชม
ใช่ ถือว่าเก่งมากเลยครับเพราะว่าถูกตัวเลยครับตัวนี้แหละครับ
อุ้ย นี่ไง
ใช่
นกประหลอดหัวสีเขม่า
ใช่ครับ
อย่างที่บอกว่าพอมาเห็นแบบในธรรมชาติจริงๆมันสวยอะสวยก็แบบเขาอยู่ในกรงอะ อยากให้มาค่ะนี่ อันนี้ก็คือตัวที่6ของนุ่นมั้งแต่ว่าข้างหน้าเขาแบบ20กว่าตัวแล้วมั้ง มา
ครับจริงๆพวกกลุ่มนกประหลอดนะครับเป็นกลุ่มที่คนนิยมเลี้ยงกัน
จดชื่อ
เพราะว่ามันจะมีบางชนิดที่เขาร้องเสียงเพราะ
อืม ค่ะ
เคยได้ยินไหมครับนกกรงหัวจุก ใช่ครับมันก็จะเป็นนกประหลอด
คนใต้ๆเขาจะนิยมใช่ไหมนิยมทางฝั่งภาคใต้
ชนิดหนึ่ง ใช่ครับ
นกประหลอด โอเคค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็เดินครบรอบแล้วนะคะก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆได้ พี่นนท์บอกว่า มีแบบทดสอบให้ทำด้วยค่ะเอาล่ะ เราต้องทบทวนบทเรียนก่อนเพราะว่าระหว่างทางเนี่ย จริงจังบ้างเล่นบ้างอะไรบ้างก็ไม่รู้นี่ค่ะ
อันนี้คือสนามสอบของเรานะครับก็ให้เราเขียนนกที่เราเจอว่าลำดับมันคือลำดับที่เท่าไหร่แล้วก็เขียนชื่อนกโดยใช้หนังสือคู่มือนี้
ค่ะ ค่ะ
ในการบอกว่ามันคือชนิดอะไร
คือมือนี้ หัวตั้งหัวดำมีก้นสีแดง ง่ายเลยใช่นกประหลอดหรือเปล่านะ นี่ มา เนี่ยมันมีก้นนี้อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะ343 อันนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ ครับ
เบอร์ซ้ายสุด
เราเจอเมื่อกี้เลยครับ
อ๋อนี่ไง ตัวนี้เราก็ไปเจอระหว่างทางกันเป็นหนึ่งในโจทย์นะคะนี่
ใช่ครับถูกต้องครับ
1 คะแนนค่ะกริฟฟินดอร์
เราเขียนเลขไว้ก่อนก็ได้ครับ14มันมี14ตัวครับวันนี้
อ๋อ1 2 3ตัวที่2ตัวที่2นะคะตัวสีฟ้า หัวฟ้าตัวฟ้า แก้มส้ม
ถือว่าเป็นคนที่ดูภาพรวมนกได้ดีมากนะครับ
แสดงว่าถูกใช่ไหม
ลองเปิดไปดูครับ
ตะกี้ที่เจอน่าจะเป็นตัวนี้แน่เลย
โอ้เก่งมากครับถูกต้องครับ อันนี้เฉลยก่อนเนี่ยแบบทดสอบจริงๆยังไม่เฉลย
ค่ะ เอาเหรอคะปากของเขาคือมีลักษณะยาวคือเขากินปลาหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหมปากยาวๆ
ใช่ครับนกกินปลาครับใช่
อ่ะค่ะตอนนี้นุ่นก็ทำแบบทดสอบเสร็จแล้วนะคะก็ ถูกบ้างผิดบ้างนะมือใหม่วันนี้ที่สำคัญคือได้ความรู้เยอะมากๆค่ะก็ปกติเราอยู่บ้านเนาะก็จะมีแบบนกกระจอกนกเขาอะไรเงี้ยแบบง่ายๆแต่พอมาวันนี้คือเราได้รู้ว่าเหมือนเปิดโลกของวงการนกว่าแบบมันมีมากมายหลากหลายสายพันธุ์มากๆวันนี้ได้ความรู้เยอะมากๆก็ต้องขอบคุณพี่นนท์มากๆนะคะวันนี้ที่
อืม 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 ครับ ครับ
พานุ่นเที่ยวแล้วก็พานุ่นดูนกแล้วก็ก่อนไปก็ฝากพี่นนท์ช่วยฝากอะไรหน่อยค่ะ
ครับ ครับก่อนจะไปก็วันนี้ครับที่เรามาดูนกกันนะครับก็ภายใต้กิจกรรมดูนกของศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์นะครับจริงๆแล้วกิจกรรมใกล้ชิดธรรมชาติของเรานะครับไม่ได้มีแค่ดูนกนะครับยังมีกิจกรรมอย่างอื่นนะครับไม่ว่าจะเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับพันไม้นะครับหรือว่ามีกิจกรรมที่ใกล้ชิดธรรมชาติที่ยังมีเซอร์ไพรส์อยู่ในช่วงปลายปีนี้นะครับก็ฝากทุกคนนะครับติดตามได้ทางเพจ Facebook ศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์นะครับหรือว่าทาง โซเชียลมีเดียอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น IG หรือว่า Line Official นะครับก็ฝากติดตามได้เราจะมีอัปเดตกิจกรรมให้ ผู้ที่สนใจนะครับเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราแบบวันนี้ได้เลยครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่นนท์อีกครั้งขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็สนุกมากๆค่ะแล้วก็วันนี้เป็นครั้งแรกของนุ่นด้วยที่ได้มีโอกาสมาดูนกตามธรรมชาติที่ศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์นะคะก็จากกรุงเทพมาไม่ไกลค่ะมีเวลาก็พาครอบครัวมาพาแฟนมาพาพี่น้องมาก็ได้เพราะว่ากิจกรรมการดูนกเนี่ยเป็นอะไรที่เหมาะกับทุกเพศแล้วก็ทุกวัยนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะรายการปักหมุดจุดอินเทรนด์ก็หมดเวลาแล้วเจอกันครั้งหน้านะคะวันนี้นุ่นลาไปก่อนสวัสดีค่ะ เดี๋ยวลงน้ำเลยละกัน โอเคเดี๋ยวเราจะย้ายจุดไปจุดที่2แล้วนะคะคุณผู้ชมก็ตะกี้ที่ นุ่นเจอก็ประมาณ3ตัวได้ใช่ไหมใช่ไหม
จริงครับเมื่อกี้เขาจดกันเป็น10เลยนะ
โอ้ย แรงอ่ะก็ตะกี้เจอจุดนู้นเจอตรงนี้แล้วก็ตะกี้พี่นนท์ให้ดูตัวใหญ่ที่สุดของ
ใช่ครับ